สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับน้องหนุ่มเชียงตุงนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องหนุ่มก็จะเอาเหรียญนี้นะคะ ไปจ่ายที่ ร้านค้านะคะ ว่าเขาจะรับตังไทยไหมนะคะ ตังไทยที่เป็นเหรียญไหมนะคะ ก็นี้เป็นเหรียญสิบบาทนะคะ แล้วก็เหรียญโอ้ยตก <laughs> แล้วก็เหรียญห้าบาทนะคะ น้องหนุ่มก็จะไปลองจ่ายในเมืองเชียงตุงดูนะคะ ว่าเขาจะรับเหรียญย่อย แบงค์ไทยไหมนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ตามน้องหนุ่มมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเมืองแล้วนะคะ ก็จะไป ซื้อขนมนะคะ ว้าว ลงดอยลงดอย <laughs> นี่ถึงแล้ว ว้าว ก็มากับน้องสีพองเหมือนเดิมนะคะคิมก็มีสีพอง โอ้สกิมมีทุกรสเลยอะ กินสีไนลีเอ้ย นี่ อันนี้นะคะเขาก็จะติดไว้เลยอะ แปดร้อยห้าสิบอ๋อถ้าเป็น กัดใหญ่ๆนะคะทุกคนแต่ว่าอันนี้ขวดละแปดสิบห้าบาท เหมือนประเทศไทยเลยอะใช่ปะ อุ้ยมีทุกอย่างเลย ว้าวสุดยอดอันนี้ชมพูขวดละเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นยาแตกอะไรเนี่ย
อืม
วัสดินเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
อะไรอ่ะ
พูดไม่ถูกเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้ นี่นะคะสินค้ามาจากไทยแล้วก็ จ่ายตังไทยได้ไหมนะคะทุกคนแต่ว่าพี่เขา ติดป้ายไว้นะคะ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะนี่
นี่นี่ก็เหมือนกันแต่ว่าจะไปซื้อของพักขี้เหล็กที่พักขี้เหล็กก็
ไหน เอ๊ะ
คงหนึ่งก็ร้อยสามสิบคงก็ร้อยสามสิบ
โอ้ยเหมือนกันนะอุ้ยราคาเหมือนกันเนาะอันนี้ทั้งหมดนี้นะคะร้อยสามสิบบาทนะคะแล้วก็ที่นี่ก็เหมือนกันทุกคนอุ้ยไม่ต่างกันเลยเนาะสิพ่อเนาะ
นั่นน่ะ
โอ้อันนี้อันหนึ่งตรงนี้นะ ห้าสิบบาท อันอันนี้ดีใจนะดีใจไหมเนี่ย
จะเป็น
อ๋อ โอ้ ร้านขนมอันนี้สามสิบบาทใช่ไหม นี่อีกรีอีกรีสามสิบบาท เราจะเอาอะไรดีนะ อันนี้คือละ ยี่สิบสองบาทอ่ะพี่ก็เอากัน โอ้ย แล้วหนูก็จะเอาสีบ้องแบบไหนอันแบบไหนหวานเหลือ นี่อร่อยกว่า มุกมุกมุกเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาทเองโมบอกว่ายี่สิบเจ็ดบาทที่ไหนนะ
ยี่สิบห้าบาทเนาะ
มุกสี่สิบห้าบาทเนาะ
มุกโอ้สี่สิบห้าบาทมุก โอ้อันนี้ล้มเขาเย้า มีล้มเขา
อืม
เอาที่ล้มเขาละ
อ๋อเปิดของให้สิบล้าน
อันนี้สิบห้าบาททั้งหมดเลยเนาะ เอ้ยอ๋อของลงคือเนี่ย ของลงหนึ่งร้อยบาทเลย อันนี้ชาไทยเท่าไหร่อ่ะสิบอง
อร่อย เจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้าบาท
ปลาไทยอร่อย
ชาไทยเจ็ดสิบห้าบาท หนุ่มเก่งกาไอ้ก๊อฟก็มีสิพ่อ
อืม
นี่ กาไอ้ก๊อฟก็มี อันนี้เจ็ดสิบบาท ชาเขียวก็มี อุ้ย ลิ้นจี่กระป๋องอะ ห้าสิบห้าบาท อุ้ยนี่สามสิบห้าสิบห้าทำไมอันนี้แพงกว่านั้นอ่ะ
ไหน
อันนั้นยี่สิบห้าไม่ใช่หรออันนี้สามสิบห้า
กาแฟกาแฟ
กาแฟโกโก้เนาะ
กาแฟต้องเป็นตรงนี้กาแฟ
อ๋อ กาแฟ อ๋อถ้ากาแฟนี่จะแพงกว่าเนาะ โอ้มีทุกอย่างเลยอ่ะ อันนี้ยี่สิบบาท สลามอะสลามยี่สิบบาทเองนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยลลี่สามสิบบาท
แล้วก็หนึ่ง
โอ้น้ำสัก โอ้ เออน่ะ
สี่สิบสอง
สี่สิบสองบาทตึกแพงเนี่ย
อืม
โอ้โหสี่สิบสองบาท โอ้ ห้าสิบสองบาทชัวร์พิน นาโอยะพินโอ <laughs> อุ้ยสามเอ้ยเออเนี่ยสามเหงห้า เป็นหมายตักไทยไปแล้วอ๋อสี่สิบสองไปตั้งนี่เป็นสี่สิบสอง เออเนี่ยห้าสิบสองบาท เนี่ย อ๋ออันนี้เป็นของพม่าไงถ้าเป็นของพม่าเนี่ยก็จะมาจะเขียนไว้ภาษาเอ่อทางพม่าเนาะ
ตอนนี้ก็มา
ปอนอพี่หนุ่มเอานี่ นี่น้องหนุ่มยี่สิบสองบาท เราไปเราไปจ่ายตังค์กัน ดูว่าพี่เขาจะรับตังค์ไทยไหมนะคะก็ถามดูก่อนค่ะ อุ้ยช็อกโกแลตก็มี
อันนี้ แพ็คนี้เหรอ
สลายสามสิบห้า
เป็นแพ็คเลยเหรอ
ตึงแพ็คเนี่ยสามสิบห้า
เป็นห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเออนี่ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบาท
สี่สอง
อันนี้สามสิบห้าสิบห้องใหญ่ๆนี่ เมาเลย เมาเลยจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเม็ดทันเนี่ย เม็ดนี้ก็มี
เนี่ยราคาที่อันเนี้ย
ห้าสิบห้า เป็นเนี่ย
สิบบาทเลยอร่อยอร่อยมาก
เก้าสิบบาท
พี่หนุ่มลองตัวติดใจแล้วนะ
ตังยังไม่
แต่แต่แต่ว่าไม่มีปัญญากินค่ะมีคนซื้อมาฝากเองค่ะ
อ๋อพี่ซื้อมาฝากอะ ครับสิบห้า
จ่ายเงินไทยเลยเหรอเด็ก ลอง
โอ้
ไม่เซ็นก็จ่ายเงินไทยนะ อ๋อ
นี่พี่เขารับตังไทยอยู่นะคะทุกคน เออน่ะ โอ
สองร้อ้ยหกสิบบาท
สี่ร้อย อ๋อ
มันกระปุกเล็กกระปุกใหญ่
กระปุกแล้วเนาะกระปุกเล็กกระปุกใหญ่เนาะ โอ้นี่มีของไทยทุกอย่างเลยทุกคน โอ้ยตอนนี้เหมือนเรามาประเทศไทยเลยนะสิพองเขาจะเซ็ตตังไทยเลย ของสิพองจะหมดเท่าไหร่ นี่ของน้องหนูหมด ยี่สิบสองบาทนะคะ เอาเล่นจ่ายอะไรเนี่ยโอ้ มีแต่เหรียญค่ะ นี่ ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้า อ๋อ
อืมเดี๋ยวนะ
นี่สีกิโลสุดยอดเลยค่ะทุกคน
จะใส่นี้คิด
ถ้า พี เอฟ ซี มีเด่นก็มาจ่ายได้เลยนะคะรับทั้งหมดเลยค่ะ
จำเลยเลยใส่อันนี้ค่ะกัน
ถ้าเป็นตังไทยนะคะ
ร้อยต่อสิบเจ็ดบาท
ของน้องสีฟองหมดไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด
อันนี้ใส่มันเต็มสองร้อย
ของอู้สาวสองบาท
คือมันเต็มสองบาทนะ
สามบาท
สามบาทก็เอาเนี้ยสิเก๋
อ่ะแล้วแล้วเอาเลยใส่กับ
เต็มเท่าเข้าบาทกันแล้วเนาะ
เอาอุ้ย
เออ
งั้นก็
อันสามร้อยก็มีชิ้นไปเป็นนั่นน่ะ
ลองอันนี้ก็คือมั่ว
อันหาอันเนี้ยตอนนี้ตกตกบาทค่ะตอนนี้นะคะตัก
ทางเราเลยสามบาท
อ่าอ่าอ่าของอุ้ยอันสามร้อยเนาะ
เอาเอา สามบาท อันนี้ก็เหลือ อันนี้อะไรวะ
อันนี้มีสองบาท
คือสามบาทอะไรก็ทางบัน
อันนี้สามบาทอ่ะ
อันนี้สองบาทก็ทางบันเนาะ
บาทในอู้เอาจะไหนกับอะไรเนาะเอาช็อกโกแลตอ่ะ
อันนี้ก็อะไรเนาะ อ่ะนี่สองอันนี้นะอ๋ออ๋อ
เอาใช้บันเนาะ
พอพี่หมดยี่สิบห้าบาทสิพอหมดสองร้อยโอ้สุดยอดเลย เหมือนประเทศไทยเลยสิพอง
เอาเลยค่ะ
เราต้องเอาตังใจมาเอา สิพองไม่ต้องแลกตังค์นั่นเอา
มามาเจอกันที่นี้
โอ้ เอาทั้งแน่
ปล่อยมันก่อนกินหมดก่อนค่อยเอาของนี่อยากกินแล้ว
โอ้นี่ก็มีนู
ไปข้าวมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่นะคะทุกคน นี่น้องหนูซื้อโยโย่นะคะ <laughs> เรียกว่าอะไร
โยโย่
เออโยโย่นะคะยี่สิบสองบาทค่ะ จ่ายตังไทยนะคะ น้องหนูเอาเหรียญไปจ่ายนะคะได้เลย นี่ตังทอน สามบาทได้ยี่สิบห้าบาทได้สองอย่างนี้นะคะ จริงๆน้องหนูก็อยากซื้อเยอะนะคะ แต่ว่าตังนี้แหละ <laughs> ต่างนิดเด่นเนาะ <laughs> นี่ถ้าพี่พี เอฟ ซี นะคะ มาเชียงตุงนะคะ ไม่ต้องแลกตังพม่าก็ไล่ค่ะ แล้วก็เอาตังไทยจ่ายไปเลยนะคะ ทุกคน จ่ายไล่เลยค่ะ แล้วก็เหรียญก็ไล่นะคะ แล้วก็เออแบงค์พันก็ไล่เหรียญไล่อะไรไล่หมดเลยนะคะ น้องหนุ่มเอาเหรียญไปจ่ายเองนะคะ น้องหนุ่มเก็บเหรียญเก็บเหรียญไว้แล้วก็เอาเหรียญไปจ่าย <laughs> ที่จริงไม่มีแบงค์ใหญ่นะคะ มีแต่เหรียญก็เลยเอาเหรียญไปจ่ายค่ะ ที่เชียงตุงก็รับตังไทยนะคะ เหมือนประเทศไทยเลยค่ะ ถ้าเอ่อถ้าเราจ่ายตังไทยแล้วก็เข้าร้านค้าแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเราอยู่ประเทศไทยเลยน้องหนุ่มตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ นี่ อันนี้น้องหนุ่มไม่ได้เอาไปนะคะ เมื่อกี้นะคะ น้องหนุ่มไล่เอาเหรียญสิบกับเหรียญ เหรียญห้าไปเองนะคะ นี่เหรียญบาทเหรียญสองบาทรับหมดเลยค่ะ น้องหนุ่มเก็บเหรียญไว้ไปจ่าย
จะมาตีตาให้มันพ่ออย่างวะ
ไปจ่ายร้านค้า <laughs> น้องหนุ่มรู้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เหรียญก็ที่เชียงตุงเขาก็รับเหรียญนะคะ จ่ายเหรียญไล่ค่ะ
ไอ้ก็เอามาก็กัน
น้องหนุ่มดีใจมากๆเลยเออ
อะไรก็กันอะไรก็กัน
เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยไม่จ่ายเออเป็นเหรียญเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออจ่ายจ่ายไม่ค่อยรับนะคะ แต่ตอนนี้ที่เชียงตุงนะคะ รับหมดเลยค่ะ เหรียญอะไรก็รับนะคะ เหรียญไทยนะคะ ไม่ใช่เหรียญอะไร นี่ดีใจเลย จิพอเราเก็บเหรียญไปเยอะๆแล้วก็ไปจ่าย <laughs>
อ่ะบอกกัน คุยกันเลย
น้องหนุ่มดีใจใช่ ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าที่เชียงตุงรับ รับจ่ายเหรียญแล้วก็รับจ่ายตังไทยหมดเลยค่ะ น้องหนุ่มดีใจมากเลย ถ้าพี่ เอฟ ซี มาเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ไม่ต้องแลกตังก็ได้ค่ะ เอาเหรียญจ่ายไปแล้วก็เอาแบงค์ไทยจ่ายไปไล่เลย
ที่ร้านค้าที่น้องหนุ่มไป
เอาไปแกะ
ซื้อนะคะ ก็มีของประเทศไทยทั้งหมดเลยนะคะ ที่นำเข้ามาจากประเทศไทยทั้งหมดเลยค่ะ
มีตังเงาค่ะ
ก็ราคานะคะก็จะติดเป็นเอ่อเป็นตังไทยหมดเลยนะคะ ถ้าถ้าถ้าเรามีแบงค์ไทยนะคะ ก็เอาแบงค์ไทยจ่ายเลยก็ได้ค่ะ ถ้ามีแบงค์พม่านะคะอ่าพี่ๆที่ร้านเขาก็จะคิดอ่าตังไทยตังไทยนะคะว่าเออมาเป็นตังพม่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะพี่เขาก็จะคิดให้เราแบบนี้นะคะ
เอามามันอยู่ห้องใช่ไหม
แล้วก็เอาตังพม่า
ห้องอยู่ห้องก่อนเนี้ย
จ่ายพี่เขาก็ไล่ค่ะ แล้วก็ตังไทยก็ไล่นะคะเหรียญก็ไล่ค่ะ
ห้องตื่นทัน
แล้วก็ในร้านเนี่ยนำเข้าจากประเทศไทยเกือบหมดเลยนะคะ ทุกคนน้องหนุ่มดีใจมากเลยค่ะเหมือนอยู่ที่ประเทศไทยมากๆเลย
มันตรงนี้เรานอนเรา
สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหนุ่มก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อืมเขาก็ได้ที่กันเฮ้อน่ะ
กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ
เออ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เออเนี่ย